Oh my God, Seki! Look at the view! Now we're in Taormina, and today I'm wearing
จะบอกว่าขอบคุณคุณแท็กกี้ของน้องลิซ่ามาถูกทางแล้วนะคะ หลังจากที่น้องลิซ่าไปร่วมออกงานกับแบรนด์บุลการีที่ทาออมินาค่ะ เกาะซิซิลีประเทศอิตาลีนะคะ ก็ได้ใส่เครื่องเพชรหรูหรามูลค่ากว่า 300 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ High Jewelry บวกกับ High Fashion นะคะ ได้กลายเป็นระดับตำนานเรียกได้ว่าลิซ่าก็สามารถสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลกได้ค่ะ ไปทำงานก็ถูกต้อง 100%แต่ก็ไปทำคอนเทนต์ก็ถูกต้อง 100%เช่นเดียวกันนะคะ กับ Thank you คุณแท็กกี้ค่ะ ฉบับนี้ก็มีหนุ่มวอนแจนะคะ รอบแรกก็เป็นพี่บริการดโดโนแวนค่ะ หุ่นใหญ่ร่างบึก มารอบนี้กับเพื่อน97ลายนะคะ หนุ่มวอนแจก็เป็นงงๆหน่อยนะคะ ดูได้จากการใส่แมสนี่มีการกลั้นขำเกิดขึ้นแน่เลยค่ะจริต inner น้องลิซ่ามาเต็มขนาดนี้ แฟนๆ เป็นต้องย้อนกลับไปดูนะคะว่าโปรไฟล์ใครเป็นคนเอาลงนั่นก็คือลิซ่านั่นเองนะคะเรียกได้ว่าแฟนๆบอกว่าไม่กล้าเลื่อนผ่านเลยละค่ะ กลัววอนแจขอความช่วยเหลือ เราจะสังเกตได้ว่าทุกๆคลิปที่น้องลิซ่าได้อัพลงบน TikTok เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เห็นยอดวิวก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้าน 9 ล้าน 13 ล้าน 23 ล้าน 29 ล้านประมาณนี้ค่ะ แต่หลังๆมานี้เราจะได้มีความรู้สึกว่าTikTok มีการปิดการบัญชีลิซ่า TikTok หรือเปล่าค่ะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นแจ้งเตือนคนที่ติดตามน้องลิซ่านั่นเอง แล้วยอดวิวมันก็จะลดลงค่ะ แต่น้องลิซ่าก็มาเอาคืน TikTok นะคะ กับคลิป Thank you คุณแทกี้ค่ะ ก็มาแบบนี้เลยฟาดยอดวิวไป 46.8.9 ล้านกันไปแล้วนะคะ คือคาดว่าไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน่าจะ 50 ล้านวิวได้เลยละค่ะ ยอดกดไลค์อยู่ที่ 8.6 ล้านไลค์ ยอดแสดงความคิดเห็น 50,000 นะคะ ยอดที่บันทึกเอาไว้ดูอีกคือ 300,000 ยอดแชร์คือ 270,000 กันเลยทีเดียวค่ะ เป็นต้องกลับไปดูโปรไฟล์นะคะ ว่าคลิปนี้ใครเป็นคนเอาลง เรียกได้ว่าคอนเทนต์เอาคืน TikTok ปิดกั้นบัญชีลิซ่าดีนักนะคะหลังจากที่ลิซ่าได้ลงคลิปนี้ค่ะ วันเดียวน้องลิซ่ามียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง 200,000 คนกันเลยทีเดียว เอาคืนลิซ่าแบบนี้นะคะ ถูกใจแฟนๆไปเลย 300%